ช่วยกันครับช่วยกันครับ ไม่ถือว่าใจใหญ่เดี๋ยวรอก็นาคมาแป๊บเดียว จ้านี่ไตรรองเขาเรียกไตรรอง ไตรรองใครถือก็ได้ อันนี้พ่ออ่ะเอา อ๋อพ่อได้นี้แล้วพ่อได้อื่นอีกแล้ว เอาย่ามอันหนึ่งคุณตา แล้วก็ตาลปัตรให้คุณตาหนึ่ง มายืนข้างหน้าเลยเดี๋ยวผมไปจัดให้ครับ
ไอ้พวกนี้ไปไหนมาได้ขวัญ ขวัญ
ชุดนี้เดี๋ยวเป็นของพ่อใช่ไหม เดี๋ยวของพ่อ
บวช วันนี้นะ
เอาใครจะช่วยถือ
วันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 ครับ
คนละชิ้นสองชิ้น
เขาน่าจะเปิดเพลงหรือเปล่า
ออกด้านหน้าได้เลยออกด้านหน้านี่
เปิดเพลงแห่หรือว่า
ยืนแบบนี้เลยเดี๋ยวผมออกไปจัดให้ เดี๋ยวผมออกไปจัดให้
ไอ้ขวัญ
ถ้าออกไปยืนด้านหน้าได้เลยเดี๋ยวผมไปจัดให้
อ๋อเป็นวงดนตรีเป็นวงดนตรีสดนะ เป็นวง <laughs> เป็นวงแห่นะเป็นรถแห่เป็นทีมแห่เขาละ
เอานะครับช่วงนี้ได้เวลาแล้วนะครับบรรดาญาติพี่น้องนะครับก็ ช่วยกันจับช่วยกันถือด้วยนะครับเครื่องไทยทานต่างๆของพ่อนาคนะครับในช่วงนี้ นะครับ เอานะครับเดี๋ยว นักดนตรีนะครับนักดนตรี ได้เวลาแล้วนะครับ
อืม ดีดีดี
เอานะครับช่วงนี้ก็ได้เวลานะครับที่เราจะได้ตั้งขบวนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้ นะครับวันนี้ก็ นะครับจะทำการตั้งขบวน นะครับลงไปสู่อุโบสถนะครับ3 รอบเช่นเคยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีนะเครื่องไทยทานต่างๆนะฮะไปช่วยกันจับช่วยกันถือด้วยนะครับ
เอาชุดแท่งเทียนมาชุดแท่งเทียน เอากลวยเทียนเล็กไปด้วยกลวยเทียนเล็กมาอยู่ด้านหน้า เจ๊กลวยเทียนมาอยู่ด้านหน้า เทียนของกมา
กระเป๋าเราเอายังไง
ยังอีกอันนึงนะ บาทครอบใกล้ๆเลยเดี๋ยวผ้าไตรมาแทรกอยู่ตรงกลาง ไตรรองอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไตรรองอยู่ข้างหลังไตรรองอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไตรใหญ่อยู่ตรงนี้สองอัน เราถอยนิดนึงชุดที่นอนหมอนมุ้ง
กำลังจัดแถวอยู่ เดี๋ยวหยุดคลิปนี้ไว้ก่อน
เอาที่นอนหมอนมุ้งมาตรงนี้
อันนี้เอา
อยู่
ให้ดูเบื้องหลัง
ใช่เขาเรียกชุดที่นอนหมอนมุ้ง
<laughs> ให้ดูเบื้องหลัง
ของเราอยู่ข้างหลังอะพี่แก้ว
ผ้าไตรรองถูกต้อง
เอ้พี่โบสถ
นี้เลยอยู่แบบนี้เลย
์ตรงไหนครับโบสถ์ ตรงไหนโบสถ์ตรงนี้หรือเปล่าฮะ
ข้างหน้า
ตรงนี้เหรอฮะ
นั่นแหละพี่ตรงนู้นแหละ
พอดีผมเอาของไว้ตรงนั้นนะผมจะเอาของไปยังไงหรือว่ายังไง
กลวยเทียน
เดี๋ยวนะ
ขอขมาอยู่ด้านหน้าสุดเลย
อะ อ๋อ ครับ เดี๋ยวนะ
เครื่องไทยทานเครื่องไทยทานจะอยู่คู่กันกับกำพึกนะครับกำพึกจะอยู่แถวนี้
เดี๋ยวไปดูของก่อน
ห้องน้ำผมอยู่ไหน นาคมาจากห้องน้ำ